พาไปดูมุม Hidden Hidden ในกรุงเทพ
จุดที่สวยที่สุดในโลกสภาผู้แทนราษฎร
รู้สึกว่าทุกมุมของคุณหนุ่มนี้จะมีแอลกอฮอล์ซ่อนอยู่นะครับคุณหนุ่ม วันนี้เป็นวันที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะว่า MADCEO เราเปิด line content ใหม่ ชื่อว่า MADCEO เปิด Map ในวันนี้เนี่ยเรามีเชิญแขกรับเชิญพิเศษแบบ เป็นคนใหญ่คนโตนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าท่านคือใคร ท่านเนี่ยจะพาเราออกไปบนเรือ Axopar เรือของสัญชาติยุโรป พาไปดูมุม Hidden Hidden ในกรุงเทพ ไปดูกันครับว่าวันนี้จะสนุกแค่ไหนกับ MADCEO เปิด map ครับ ถึงคราวที่ผมจะต้องเปิดตัวแขกรับเชิญพิเศษของเราใน MADCEO เปิด map ครับ
ผมชื่อพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์นะครับ
แต่วันนี้ที่เราได้ออกมาตรงธรรมชาติตรงนี้ครับคุณหนุ่มเราอยู่บนอะไรครับ คุณหนุ่มช่วยแนะนำเรือลำนี้หน่อยว่ามันคือเรือแบบไหนครับ
อยู่ในเรือที่ค่อนข้างจะมีลักษณะพิเศษมาก
ครับ
นะครับเป็นเรือยี่ห้อ Axopar นะครับซึ่งเป็นเรือของประเทศฟินแลนด์เรือลำนี้เนี่ยเรียกว่า Axopar
ครับ
T-Top 28 ฟุตจุดเด่นของ Axopar นี่ก็คือท้องที่มีความพิเศษมากเวลาวิ่งเนี่ยจะเห็นว่าเหมือนกับเรือลอยอยู่แต่นั้นครึ่งเรือเท่านั้นเองที่จะแตะน้ำทำให้สามารถที่จะวิ่งผ่าคลื่นเนี่ยได้อย่างนิ่มนวลมากและเรือ
ท้อง
Axopar ทุกลำนะครับจะเป็นเรียกว่าขับตรงกลาง
ครับ
ทำให้เรือเนี่ยไม่โคลงมาก
ค่อนข้างนิ่งนี้เราอยู่บนพื้นที่ที่มีเรือผ่านไปผ่านมาจะเห็นว่าเรานิ่งเหมือนอยู่บนบกเลยนะครับ
ยืนถ่ายก็คือแบบไม่รู้สึกว่ามันโคลงเลย
เราไม่ได้ใช้กิมเบิลด้วย คือหลายๆคนเนี่ยพอเห็นเรือเนี่ยเราจะเห็นเพียงแค่มันเป็นเรือที่วิ่งแต่ผมบอกเลยว่าเรือเนี่ยเขาจะมีความสวยงามเฉพาะตัวเขาเองสิ่งแรกที่คุณหนุ่มกำลังจะให้ผมดูคืออะไรผมจับให้ครับคุณหนุ่ม
อย่างแรกที่สุดเลยนะครับแน่นอนการที่เราพาครอบครัวมาเรือก็จำเป็นที่ต้องมีโต๊ะทานข้าว
ผมว่าถ้าอย่างคุณเบิร์ตเอาโต๊ะมากางนี่ไม่น่าจะได้ทานข้าวเนาะ
มันก็คงไม่พ้นกับแอลกอฮอล์ครับ
แต่ผมว่าคุณเบิร์ตอยากได้เตียงมากกว่า
<laughs>
อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับซึ่งมีขนาดที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้สบายเลยเดี๋ยวผมลงให้ดู
ครับ
นั่งได้สบายเลยนะ
ใช้ได้จริงมากๆเลยอ่ะ
ใช้ได้จริงครับ ห้องน้ำมีอ่างล้างหน้านะครับมีน้ำ
โอ้ my god
นะครับสามารถที่จะทำธุระส่วนตัวได้นะครับ airflow อยู่ข้างบนนี้
โอ้โหมีช่องระบายอากาศด้วยนะครับ
มีช่องระบายอากาศด้านหลังเรือเขาเรียกว่า wet bar ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะมีเตาอ่างล้างมือตู้เย็นตรงนั้นก็เป็นตู้เย็นเนี่ยครับผมก็จะแช่ นู่นนี่นั่นนะครับคุณเบิร์ตก็คงเห็นนะครับ
ครับ รู้สึกว่าทุกมุมของคุณหนุ่มนี้จะมีแอลกอฮอล์ซ่อนอยู่นะครับคุณหนุ่ม
ขอโทษที อันนี้เป็น prop เป็น prop
เป็น prop เป็น prop ผมมากับนักการเมืองนักการเมืองพาผมมาที่ไหนครับ
ที่แรกที่ผมพาคุณเบิร์ตมาก็คือสัพยสถานนะครับชื่อเพราะมากนะครับแล้วก็เป็นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์
ณเวลานี้ประมาณสัก5 โมงเย็นพระอาทิตย์อยู่ตรงหน้าผมเลยแล้วผมหันมามองสิ่งนี้ผมเห็นสีทองโดมอร่ามเนี้ยครับเจดีย์มันสวยมากสำหรับผม
ทั้งหมดของรัฐสภาเนี่ยนะครับออกแบบได้สวยมากนะครับเป็นศิลปะไทยประยุกต์กับโมเดิร์น
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่2กันนะครับซึ่งจุดที่2นี้ผมต้องบอกว่าเป็นที่ที่มีความสำคัญกับประวัติศาสตร์ไทยมากๆครับคุณหนุ่มตอนนี้เราอยู่ตรงไหนกันครับ
ครับจุดที่2เนี่ยสำหรับผมเป็นจุดที่สวยที่สุดในโลกเพราะว่านี่คือพระบรมมหาราชวัง นะครับที่คนไทยภูมิใจมาก แล้วด้านหลังเราเนี่ยก็คือวัดอรุณ Temple of Dawn ซึ่งคนทั่วโลกรู้จัก แล้วเรามีโอกาสอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาได้เห็นทั้งวัดอรุณได้เห็นทั้งพระบรมมหาราชวังวัดระฆังสวยที่สุดแล้วฝรั่งอิจฉาเราครับ
ครับ
ไม่ว่าจะ มีโอกาสเมื่อไหร่ก็ขอให้มานะครับ
ณเวลานี้กำลังจะ6 โมงเย็นพระอาทิตย์กำลังจะตกดินผมนี่โชคดีมากๆนะครับที่ได้มานั่งอยู่บนเรือ Axopar ลำนี้ มองดูวัดอรุณซึ่งสวยงามมากๆสถาปัตยกรรมของเขานี่เป็นผมบอกเลยเป็นหนึ่งสิ่งหนึ่งที่สวยที่สุดในโลกแล้วกันนะครับ ในมุมซ้ายมือของผมเนี่ยพระอาทิตย์กำลังลับฟ้าถ้าเกิดคุณมองเห็นดีๆกับผมเนี่ยคุณจะเห็นว่าแสงสะท้อนจากผิวน้ำที่ค่อนข้างเรียบจะเห็นทั้งแดดจะเห็นทั้งตัววัดเองสะท้อนอยู่บนผิวน้ำเสมือนเป็นกระจกเลยนะครับเพราะฉะนั้นณวันนี้ผมถือว่าเป็นวันที่โชคดีมากๆที่ได้มานั่งอยู่บนเรือลำนี้แล้วก็รับความสวยงามของแม่น้ำเจ้าพระยา
ผมว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะที่ MADCEO เปิดmap EP แรกได้เจอคลิปดีๆแบบนี้นะคุณเบิร์ต
แน่นอน ตรงนี้เนี่ยเราเรียกกันว่าเป็นชุมชนซันตาครูซเพราะว่ามันล้อตามโบสถ์ซันตาครูซซึ่งตั้งอยู่ตรงนั้นโดมตรงนั้นนั่นเองนะครับที่มีสีเหมือนเปลือกมังคุดอ่อนๆหน่อยข้างหน้าตรงนี้มองไปก็จะเห็นเป็นสะพานพุทธนั่นเองซ้ายมือของสะพานพุทธก็จะเป็นปากคลองตลาดจุดต่อไปเราจะไปไหนครับจุดที่5ครับคุณหนุ่ม
เซอร์ไพรส์ครับ
เซอร์ไพรส์คุณหนุ่มบอกเป็นเซอร์ไพรส์ในจุดที่ 5
ตรงกันข้าม กับทุกจุดที่เราเห็นมาเลย วันนี้ผมตั้งใจจะพาทุกท่านมาเซอร์ไพรส์นะครับที่บริเวณไอคอนสยามนี้ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยบริเวณนี้จะคลึกครื้นมากเรือจะข้ามไปข้ามมาสีสันจะสวยคนจะเยอะแยะเลยแต่เสียดายครับมันเกิดโควิดร้านค้าปิด นะครับเรือหายไปเกือบหมดเลย แต่ผมเชื่อว่าอีกไม่นานครับเราคงกลับมาเป็นปกติแน่
ถ้าเกิดท่านผู้ชมนึกไม่ออกมันสวยงามแค่ไหนผม insert ให้ดูครับ แค่นั่งเรือมาและก็ได้เห็นมุมที่สวยงามขนาดนี้บอกเลยว่าเกิดเป็นคนไทยโคตรโชคดีโชคดีกว่านั้นคือผมในวันนี้ที่ได้ขับเรือ Axopar มาถึงจุดนี้เป็นเรือหนึ่งที่ผมหลงรักไปแล้วอยากได้คุณหนุ่ม
ยินดีครับ
<laughs> ขับพอชมาตลอดผมแค่อีกไม่นานผมคงต้องมานั่งขับเรือ Axopar แข่งกับคุณหนุ่มแล้วนะครับผมหากท่านผู้ชมดูคลิปนี้ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ห้ามกด report ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ทาดา ร้านเวเปอร์นะครับผม อันนี้คือ jumbo size อร่อยอ่ะ สั่งมาน้อยไปปะวะ